น่าเบื่อชะมัดอาจารย์สั่งงานอีกแล้วอะ
ก็พวกเราเรียนถาปัดนี่ จะไม่ให้เยอะได้ไงวีวี
แต่จะว่าไปพวกแกเบื่อมะ เบื่ออะไรวะเฟย ก็เบื่อพ่อเบื่อแม่นะสิ ฉันอยากย้ายออกไปอยู่ข้างนอกบ้านชะมัดเลย
เหมือนกัน ฉันก็อยากย้ายออกจากบ้าน คนที่บ้านน่ะน่าเบื่อ
ถ้าพวกแกอยากย้าย ฉันพอจะรู้จักอพาร์ตเมนต์ตึกหนึ่งนะ ที่มีราคาถูกมากๆเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันพาไป
เด็กมหาลัยทั้งห้าได้นัดกันมาเที่ยวตอนกลางคืนเหมือนในทุกวันแต่ครั้งนี้ดูเหมือนว่าความคิดของเด็กๆทั้งห้าไปในทิศทางเดียวกันอยากมีอิสระจากครอบครัวอยากใช้ชีวิตโดยไม่ต้องมีผู้ปกครองขีดเส้นตีกรอบไว้ให้ ในวันถัดมาทั้งเฟย ตี และวีวีต่างมาดูห้องด้วยกันส่วนอีกสองคนอย่างไผ่และชบาติดงานที่มหาลัยทำให้มาด้วยกันไม่ได้ทั้งสามเห็นร้านอาหารตามสั่งอยู่ด้านหน้าอพาร์ตเมนต์แห่งนี้
เจ๊เอากะเพราหมูสับไข่ดาวสามค่ะ
ได้จ้า นั่งรอเลยนะ
แบบนี้มันจะ work ใช่ไหมไอ้ตีทำไมบรรยากาศรอบๆดูแล้วเหมือนมันเงียบๆ บ้านคนที่ผ่านมาก็ไม่มีใครอยู่ด้วยอ่ะ เอาน่าเพิ่งตั้งหลักกันเอง เพิ่งออกจากอกพ่อแม่ได้ จะให้ไปอยู่ที่หรูๆเลยงั้นเหรอ
ไปดูห้องก่อนถ้าไม่โอเคก็ไม่ต้องอยู่ไง
เฟยได้แต่พยักหน้ารับคำของเพื่อนถึงแม้ว่าเฟยจะไม่ค่อยชอบบรรยากาศที่แสนหม่นนี้แต่ก็ทัดทานอะไรเพื่อนๆไม่ได้
พวกเรามาดูห้องกันเหรอ
อ้าวเจ๊เป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์ที่นี่เหรอครับ
ไม่ใช่เจ้าของ แต่เป็นคนดูแลจ้า แต่ถ้าให้เรียกเหมือนคนในเมืองก็นิติอะไรพวกเนี้ย
ที่นี่ด้านในดูดีแต่ทำไมด้านนอกอ่ะไม่ทำให้มันสวยงามล่ะคะ
เจ้าของเขาไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะ อ๋ออ๋อถ้าพวกน้องๆสนใจ มาจำแค่ห้าร้อย ค่าห้องก็พันห้าจ้ะ
ฮะ เข้าอยู่สองพันเหรอครับ
ใช่จ้ะ พวกน้องๆสนใจไหม
สสนใจสิครับสนใจมากเลย
เมื่อเห็นค่ามัดจำและค่าห้องในราคาที่ถูกมากๆทำให้เด็กทั้งสามดวงตาลุกวาวแต่ด้วยความตระหนี่ก็ยังไม่คิดที่จะอยู่แยกห้องกันสักคน แต่ทว่าเด็กทั้งสามกำลังละเลงในของถูกจนลืมไปว่าพื้นที่ตรงนี้ห่างจากในเมืองแค่ไม่กี่เมตรและทำไมห้องถึงถูกเพียงนี้ ในวันต่อมาเฟยได้อาสาบอกจะขนของเข้ามาในห้องเป็นคนแรกก่อนเพราะในห้องมีเตียงขนาดคิงไซส์อยู่เฟยหวังว่าจะนอนคนเดียวในคืนแรกแต่ทว่ากลับเดินชนเข้ากับใครสักคนหนึ่ง
โอ้ยเดินยังไงวะ ผมขอโทษทีนะครับพอดีผมซุ่มซ่ามไปหน่อย พี่ก็แต่งตัวดูดีนี่อยู่ที่นี่งั้นเหรอ อ๋ออยู่ชั้นล่างแล้วครับพอดีผมขึ้นมาถ่ายวิวเมืองให้แม่ผมดูเนี่ยชั้นนี้สูงสุดแล้วจะเห็นเมืองทั้งหมดเลยครับ อ๋อเหรอผมเฟยพี่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ ผมชื่อไม้ครับเป็นพนักงานบริษัท ยินดีที่ได้รู้จักนะพี่นะ
เฟยเดินเข้ามาในห้องที่มีฝุ่นเต็มห้องเฟยกำลังอ้าปากบ่นลำพึงอยู่นั้นชายวัยกลางคนก็เดินเข้ามาพร้อมกับชุดทำความสะอาด
ขอโทษนะขอโทษจริงๆพอดีลุงไม่คิดว่าพ่อหนุ่มจะมาเร็วขนาดนี้ แล้วทำไมลุงไม่ทำตั้งแต่เมื่อวานกันเล่า พอดีว่าเมื่อวานลุงมัวแต่ยุ่งอยู่กับเรื่องของลูกสาวน่ะก็เลยไม่ได้ขึ้นมาทำให้ต้องขอโทษจริงๆนะครับเดี๋ยวลุงจะรีบทำให้เลยนะ
เขาชักสีหน้าอย่างไม่สบอารมณ์ชายหนุ่มเดินไปนั่งเล่นเกมที่โซฟาที่ลุงอีเช็ดเรียบร้อยแล้วแต่ทว่าตรงโซฟากลับเกะกะมากๆในการทำความสะอาด
ช่วยเอาขาหลบไปหน่อยได้ไหม เรื่องมากจริงว่ะลุงนี่ลุงมีหน้าที่ทำก็ทำไปซิผมจะนั่ง
ลุงอีได้แต่ถอนหายใจออกมาเมื่อเห็นว่าเด็กหนุ่มมีทีท่านิสัยไม่ดีแบบนี้ลุงอี้ไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากตั้งหน้าตั้งตาทำไปจนเสร็จ เวลาผ่านมาเด็กทั้งห้าก็ได้ย้ายของเข้ามาครบแล้ววันนี้เลยนัดกันกินข้าวร้านเจ๊อิงเพื่อฉลองที่ได้ย้ายออกมาอยู่เป็นกลุ่มเป็นแก๊ง
นี่เจ๊มีเหล้าเปล่า
ไม่มีหรอก ถ้าพวกเองอยากกินก็ไปที่อื่นเถอะ แกจะกินตั้งแต่กลางวันเลยหรือไงเฟย
ในระหว่างที่เพื่อนกำลังนั่งกินข้าวและคุยกันอยู่นั้นภายในหัวของไผ่ก็ดันคิดอะไรบางอย่างออกจึงเดินเข้าไปหาหญิงเจ้าของร้านสุดแซ่บ
นี่เจ๊
อะไรของแกเนี่ย
เจ๊มีอายุขนาดนี้แล้วเนี่ยแต่ว่ายังแซบอยู่เลยนะ
ขอบใจ
อยากจะมีผัวเด็กหรือเปล่า
ไผ่ไม่ได้พูดเปล่าแต่ยังส่งสายตาลวนลามให้เจอิงทำให้เจอิงต้องเอ่ยไล่ออกมาด้วยความหวาดหวั่นเดิมทีไผ่มีนิสัยเสือผู้หญิงอยู่แล้วและมีรสนิยมชอบผู้หญิงที่มีอายุเยอะกว่าแต่ที่น่ากลัวคือไผ่ไม่จริงใจกับใครสักคนคบเพื่อหวังผลตลอด ท้องฟ้าเริ่มมืดลงเด็กทั้งห้าก็ออกไปเที่ยวกลางคืนจนตกดึกทั้งห้ามีความเมามากจึงนอนกองกันอยู่ในห้องแต่ทว่าไฟทั้งตึกกลับดับลงทำให้ลูกคุณหนูอย่างชบารู้สึกร้อนเหนอะหนะตัวจึงลุกขึ้นนั่ง
โอ๊ยร้อนจังเลยตึกเสงแข่งเอ้ยไฟฟ้าดับเฉยเลยวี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 ตื่นหน่อย
เออฉันจะนอน
ชบาได้แต่ถอนหายใจและลุกขึ้นหวังจะออกไปด้านนอกเพื่อรับลมเย็นๆเนื่องจากตนเองเป็นคนขี้ร้อนแต่ทว่าชบาพยายามบิดลูกหมุนประตูแต่ก็ไม่ออก
ประตูเปิดไม่ออกพวกแกโอ๊ยตื่นกันสิวะ
ใจะเย็นๆนะเจ้าสาวน้อยเดี๋ยวฉันให้ผัวฉันช่วยสะเดาะกุญแจให้อยู่นะใจะเย็นๆ
เสียงจากด้านนอกทำให้ชบาชักสีหน้าด้วยความไม่พอใจเพื่อนๆตอนนี้แทบไม่สนใจอะไรเลยเมาจนนอนกองกันเป็นผักป่าสุดท้ายคืนนั้นสองสามีภรรยาข้างห้องเป็นคนช่วยเอาไว้ หลังจากเหตุการณ์นั้นทุกคนก็ต่างง้อชบากันยกใหญ่แต่ทั้งห้าก็ไม่ได้แวะมาอยู่ห้องสักเท่าไหร่มีเพียงแวะเวียนมานอนกันบ้างแต่ส่วนใหญ่ก็ไปนอนกับแฟนกับเพื่อนแต่วันนี้ชบาเวียนมานอนที่ตึก
กินอะไรดีนะแต่จะว่าไปก็อยากกินกะเพราหมูกรอบจัง
ในระหว่างที่ชบากำลังแต่งตัวเพื่อออกไปหาข้าวกินทว่าไฟดันดับลงชบาถอนหายใจออกมาก่อนที่จะเดินไปเปิดประตูแต่ทว่าเธอดันหลงล็อกห้องทำให้ลูกหมุนที่พังกลับขังเธอไว้อีกครั้ง
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยประตูพังค่ะช่วยด้วย
ท้ายสุดแล้วสองผัวเมียคิงและผิงได้เข้ามาช่วยอีกครั้งชบาดีใจมากเพราะเธอจะได้ออกไปข้างนอกไม่ต้องอยู่ในตึกที่มืดทึบขนาดนี้
น้องหนู ถ้าพี่ไม่อยู่ห้องจะทำยังไงกันล่ะเนี่ย ลูกหมุนประตูนี่นะยังไงก็เปลี่ยนซะนะ
ค่ะขอบคุณที่มาช่วย
พี่มาชวนน้องหลายครั้งแล้วอ่ะจะไม่ช่วยหาน้ำหาท่าให้พวกพี่กินเลยหรือไงเจ้าสาวน้อย
โอ้ยอยากได้เงินก็บอกจะเอาเท่าไหร่
ชบาพูดออกมาด้วยเสียงติดรำคาญในใจนึกสมเพชสองผัวเมียที่อยากได้เงินจนตัวสั่นเธอหันหลังเพื่อเข้าไปหยิบกระเป๋าเงินแต่ทว่าทันใดนั้นเสียงเย็นเยือกพร้อมรอยยิ้มสุดสยองก็เผยขึ้น
ไม่ได้ต้องการเงินจ้ะสาวน้อย
ต้องการอะไรกันเล่า
มีดคมแหลมถูกแทงย้ำเข้าที่เอวของหญิงสาวชบาที่ไม่ทันได้เตรียมตัวก็เปิดตาค้างด้วยความตกใจผิงไม่เว้นช่วงจ้วงแทงหญิงสาวอย่างสนุกมือท่ามกลางเสียงบทสวดภาษาแปลกประหลาดก็ดังขึ้นเหมือนเป็นสัญญาณว่าพิธีได้เริ่มขึ้นแล้ว
วิญญาณกะ โต ตันตะกะตะโม
หลังจากนั้นมาทั้งสี่คนก็ไม่ได้สังเกตว่าชบาหายไปไหนเพราะไม่ได้วนเวียนกลับอพาร์ตเมนต์มาเลยแต่ด้วยชบาเป็นคนที่มีเพื่อนเยอะเลยไม่ได้คิดว่าจะเกิดอุบัติเหตุอะไรครั้งนี้เลยเป็นไผ่ที่กลับอพาร์ตเมนต์ในตอนดึกด้วยสภาพเมาไม้
เจ๊อิงครับ
เมาก็ไปนอนอย่ามาเกะกะฉัน
นี่เจ๊อิง เจ๊ไม่สนใจผมจริงๆงั้นเหรอ ผมยังหนุ่มยังแน่นนะ
ฮะงั้นก็เก็บเรื่องนี้ไว้ก็แล้วกันนะหนุ่มน้อย
เจอิงคิดอะไรบางอย่างออกจึงได้แต่ยกยิ้มส่งให้ก่อนจะพาอีกคนไปที่ทางเดินหนีไฟ ร่างโป่งของไผ่ตื่นขึ้นมาบนเตียงกว้างก่อนที่จะนึกถึงเรื่องเมื่อคืนก็ได้แต่ยกยิ้มสะใจก่อนที่จะรีบอาบน้ำแต่งตัวลงมากินข้าวที่ร้านของเจอิง
เจ๊เอากะเพราหมูสับจานหนึ่งสิ
ไปนั่งไป
เดี๋ยวคืนนี้เรามาเจอกันที่ทางเดินหนีไฟได้หรือเปล่าเจ๊
ทำไมเอ็งติดใจฉันหรือไง
<laughs> มาเจอกันหน่อยก็แล้วกันนะ
ไผ่ชวนเจ๊อิงด้วยใบหน้าเต็มไปด้วยความเจ้าเล่ห์ก่อนที่จะคิดบางอย่างออกทำให้เขารีบกินข้าวและเดินย้อนไปที่ทางเดินหนีไฟ ร่างโป่งของชายหนุ่มกำลังยืนรอเจ๊อิงอยู่ที่ทางเดินหนีไฟสายตามองไปที่มุมหนึ่งที่มีบางอย่างเล็กๆติดอยู่
ทำไมมันนานจังวะเนี่ยเฮ้ยนี่ก็เลยมาชั่วโมงหนึ่งแล้วนะ
ไผ่บ่นออกมาด้วยอารมณ์เริ่มคลุกคลุ่นจนตนเองจะเดินกลับขึ้นไปในห้องประตูทางเดินหนีไฟก็ถูกเปิดเข้ามาเสียก่อน
ทำไมมาช้าจังวะเจ๊รอมาสองชั่วโมงแล้วเนี่ย
เออเออฉันขอโทษพอดีลูกค้าที่ร้านเยอะนะนี่ก็เพิ่งให้ลุงอี้ช่วยเก็บร้าน
เฮ้ยน่าเบื่อชะมัดเลย
ไผ่สะบัดใส่หน้าเจ๊อิงก่อนที่จะตรงเข้าไปหวังจะทำร้ายแต่ดูเหมือนเจ๊อิงจะยืนนิ่งให้ไผ่ทำตามใจแต่ทว่าทันใดนั้น
ตั้งกล้องไว้เพื่อเอาคลิปฉันไปขายใช่หรือเปล่า ฮะนายก็ทำแบบนี้มาตลอดนี่ไปแอบถ่ายคลิปใครต่อใครเพื่อเอาคลิปมาขายคนโดนเผยแพร่ก็อับอายกันไปสันดานเสียจริงๆงั้นก็อย่าอยู่รกโลกเลยมาเป็นวัตถุดิบให้ฉันขายดีกว่า
ฮะอะอะไร ไอ้ยา
เจอิงไม่ได้พูดเปล่าเธอใช้ไฟฟ้าช็อตเข้าที่เอวของไผ่จนแน่นิ่งก่อนที่จะใช้สากไม้ทุบเข้าที่หัวของไผ่จนถึงแก่ชีวิต คืนนั้นเจอิงเอาศพของไผ่มาสับเอาไว้ใช้ทำอาหารขายในเช้าวันต่อมาวีวีเฟยและตีต่างนัดกันกินข้าวที่ร้านของเจอิงเพราะช่วงนี้ติดต่อชบาไม่ได้เลย
ชบามันหายหัวไปไหนของมันวะเนี่ยนี่ก็ใกล้จะ present งานแล้วบ้าเอ้ย
ไอ้ไผ่เหมือนกันฉันโทรตามตั้งแต่เมื่อวานจนวันนี้ยังไม่รับสายเลยอ่ะโทรติดด้วยนะ
พวกมันไปไหนกันถ้ารอบนี้ เอฟ แล้วก็ฉันโกรธแล้วนะ
เพื่อนๆของพวกเธอใช่ผู้หญิงที่ดูเหมือนลูกคุณหนูกับผู้ชายที่มา แอล เจ ใช่ไหม
ใช่ค่ะนั่นแหละเพื่อนหนูเองเจ๊เห็นเหรอ
เจ๊เห็นผู้หญิงนะไปกับผู้ชายคนหนึ่งส่วนผู้ชายเหมือนจะไปกับผู้หญิงนะ
นั่นไงติดแฟนกันจนไม่เอาเรียนแล้วน่ารำคาญ
เมื่อเจอิงพูดแบบนั้นออกมาทำให้เพื่อนทั้งสามต่างแสดงสีหน้าเอื้อมละอาออกมาอย่างสุดจะทน หลังจากกินข้าวกันเสร็จแล้วทั้งสามก็แยกกันไปส่วนวีวีขอนอนที่อพาร์ตเมนต์เพราะรู้สึกว่าตนเองปวดหัวแต่ทว่าระหว่างทางกลับเดินสวนกับชายคนหนึ่ง
อยู่ชั้นนี้เหรอคะ
อ๋อพอดีขึ้นมาหาเพื่อนห้องข้างๆน้องนะครับ
อ๋อค่ะ
ยังไงก็ขอตัวก่อนนะครับ
วีวีกับไม้พูดคุยกันก็เท่านั้นก่อนจะเข้าห้องเธอก็มองหน้าไม้อีกรอบแต่ก็ไม่อยากถามว่าเห็นเพื่อนตนเองวนเวียนมาที่นี่ไหม วีวีเลือกที่จะเข้าไปในห้องครั้งนี้สามารถล็อกห้องได้แล้วเพราะตีเข้ามาเปลี่ยนลูกบิดแล้ว ความวุ่นวายในเช้าวันต่อมาก็คือคนรักของวีวีได้เข้ามาโวยวายที่ล็อบบี้อพาร์ตเมนต์จนเธอต้องรีบแหกขี้ตาตื่นเพื่อลงมาเคลียร์กับแฟนหนุ่ม
วีวี่กล้าทำแบบนี้กับนัทได้ยังไงนอกใจนอกกายนั้นมาตลอดเลยสินะ
อะไรของนัทอะรับไม่ได้ก็เลิกไปสิแล้วมาโวยวายอะไรที่นี่อะไม่อายคนอื่นหรือไง
คนที่ต้องอายมันคือเธอต่างหากเล่าวีวี่สัมสนคบเพื่อนก็มีแต่คนเลวๆทั้งนั้นน่ะ
วีวีอดใจไม่ไหวจึงฟาดมือเข้าใบหน้าของนัทจนใบหน้าของชายหนุ่มหันตามแรงตบลุงอีที่เห็นเหตุการณ์มาตลอดก็ได้เข้ามาห้าม
ใจเย็นกันก่อนสิพ่อหนุ่มใจเย็นกันก่อนค่อยๆคุยกันจะได้หรือเปล่า
ลุงอย่ามายุ่งนะมันหน้าที่กงการอะไรของลุงอะถ้าลุงอยากมีประโยชน์เอาไอ้เนี่ยออกไปให้ฉันโน่น
หลังจากที่ทะเลาะกับนัทไปในช่วงเช้าพอตกดึกวีวีก็มานั่งดื่มอยู่คนเดียวที่ล็อบบี้ในระหว่างนั้นลุงอีก็ได้เดินมาเก็บขยะ
ลุงไปไหนอะมาดื่มด้วยกันหน่อยสิ
นางหนูทำไมถึงมากินเหล้ามึนหัวอยู่ตรงนี้ได้ล่ะ
หนูอึดอัดใจลุงช่วยฟังหน่อย
ได้เดี๋ยวลุงจะนั่งฟัง
ไอ้ผู้ชายเฮงซวยที่มาตะโกนโหวกเวกบอกว่าหนูนอกใจอะเชื่อมะหนูบอกเลิกมันไปเป็นร้อยรอบแล้วแต่คนที่ไม่ไปคือมันพอหนูนอกใจก็มาหาว่าหนูหน้าด้านลุงว่าหนูผิดปะ
ผิดที่นางหนูไม่ชัดเจนว่าจะเลิกกับเขานะสิ
เฮ้อมันนั่นแหละที่ผิดแล้วลุงรู้ไหมว่าทำไมหนูถึงมาอยู่ไอ้ห้องรูหนูที่นี่เพราะว่าหนูหลอกไอ้เสียหน้าโง่คนหนึ่งได้ไงมันจับได้ซะก่อนว่าหนูน่ะหลอกเกาะมันบ้าชิบ
ทั้งหลอกเอาเงินคนอื่นทั้งเล่นชู้ทั้งนอกใจนอกกายหนูคิดว่าหนูผิดสักเรื่องไหมล่ะนางหนู
ไม่หนูไม่ผิดหนูไม่มีทางผิด
หลังจากที่วีวีได้ระบายความอึดอัดในใจจบก็ได้กอดขวดเหล้าเดินเข้าลิฟต์ไปแต่ทว่ากลับมีร่างชายคนหนึ่งเดินตามมา
ลุงตามหนูมาทำไมอะฮะ
ใจเย็นก่อนนะนางหนูรู้ไหมว่าผมน่ะเกลียดผู้หญิงซ้ำซ้อนประเภทนี้ที่สุดเลย ผมจะเล่าให้ฟังว่าผมน่ะเคยมีครอบครัวที่น่ารักแต่ว่าสุดท้ายผมก็ดันจับได้ว่ามันนอกใจนอกกายทิ้งลูกแล้วก็ทิ้งผมเอาไว้จุดจบของมันน่ะเหรอก็เป็นแบบเดียวกับนางหนูนี่แหละแต่ก็น่าแปลกนะที่นางหนูนี่ดันหน้าตาคล้ายคลึงกับนางคนนั้นถ้าอย่างนั้นแล้วก็ก็ตายตายไปเถอะนะจะได้ล้างบาปให้กับโลกใบนี้
แก แก แก
เสียงสุดท้ายก่อนที่เธอจะสิ้นใจเพราะวีวีโดนมีดกรีดทั้งใบหน้าและคมมีดแทงย้ำที่กลางใจของหญิงสาวแสนชั่วช้าทว่าเสียงบทสวดประหลาดค่อยๆดังขึ้นมา หารู้ไหมว่าระหว่างที่วีวีโดนฆาตกรรมมีเฟยที่ซ่อนตัวแอบดูอยู่ทุกอย่างอยู่ที่ห้องซักผ้า
ไม่ไม่อยู่แล้วเว้ยตำรวจต้องแจ้งตำรวจ
เฟยร้อนลนวิ่งออกมาด้วยความกระหืดกระหอบแต่ทว่าจังหวะที่วิ่งออกมาเฟยไม่ได้มองทางหรือมองรอบข้างสักเท่าไหร่จนชนเข้ากับใครบางคน
เฟยมีอะไรหรือเปล่าเกิดเรื่องอะไรขึ้นนะ พี่ไม้พี่พี่พี่ช่วยผมด้วยนะใจเย็นก่อนนะไปที่ห้องพี่กันทุกอย่างจะปลอดภัย
ไม้พาเฟยเดินขึ้นห้องมาด้วยทางบันไดหนีไฟไม้จึงจับเฟยนั่งที่โซฟาและได้ถามไถ่ว่าเจออะไรมา
เล่าให้พี่ฟังสิเรื่องทั้งหมดเป็นยังไง คือผมเห็นเพื่อนของผมโดนลุงทำความสะอาดคนนั้น ฆ่าฆ่าอยู่ในลิฟต์นะ ถ้างั้นก็พี่จะรอให้ใจเย็นก่อนแล้วกันแล้วค่อยมานั่งคุยกันใหม่หลบอยู่ห้องพี่ไปก่อนแล้วกันนะ
ไม้รอจนเฟยใจเย็นลงจึงได้นั่งคุยกันอีกครั้งแบบสติครบถ้วน
แล้วจะทำยังไงต่อ ผมจะแจ้งความครับ แล้วทำไมเราถึงมาอยู่ที่นี่ล่ะ ผมหนีคดีมานะสิ คดีเหรอ คดีอะไรอ่ะ ก่อนหน้านี้ผมหลอนยามากพี่ วันหนึ่งผมหลอนยาเกินไป แล้วก็ขับรถออกจากนอกบ้าน ตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดมันก็หัวค่ำแล้วอ่ะ แต่ว่าผมเจอเด็กอนุบาลคนหนึ่ง ผมนั้นหลอนว่าเด็กคนนั้นเป็นอริ ผมก็เลยใช้ค้อนทุบเด็กคนนั้นจนตาย พ่อแม่ผมก็เลยให้ผมหนีคดีมาก่อน งั้นเหรอ พ่อแม่นายเนี่ยใหญ่จริงๆเลยนะ
เฟยไม่ได้พูดอะไรต่อเพราะเขาก็รู้สึกเจ็บใจทุกครั้งเมื่อคิดย้อนกลับไปเรื่องนี้ ไม้ได้ให้เฟยเข้าไปอาบน้ำเพราะตกลงกันว่าจะออกไปแจ้งความด้วยกันในระหว่างที่เฟยกำลังอาบน้ำอยู่นั้นประตูห้องน้ำก็ถูกเปิดออก
พี่ผมอาบน้ำอยู่นะ ที่แท้ก็เป็นแกจริงๆสินะ ที่ฆ่าลูกฉัน ทีนี้แกรู้ซึ้งแล้วหรือยัง ว่าความเจ็บปวดเวลาโดนค้อนทุบเข้าหัวเป็นยังไง ลูกสาวของฉันเป็นสิ่งสุดท้ายที่เมียฉันเหลือเอาไว้ให้ ฉันทนุถนอมเธอมาอย่างดี แต่ว่าสุดท้ายต้องมาตายเพราะสวะอย่างแก นี่พี่เป็นพ่อเด็กคนนั้นเหรอ อ้า ก็ใช่นะสิ หัวใจฉันแทบสลายวันที่ตำรวจบอกว่าตามตัวคนร้ายไม่ได้ แต่สุดท้ายวันงานศพกลับมีนักการเมืองผู้ใหญ่เอาเงินมายัดมือฉัน มันทุเรศสิ้นดี
ไม้พูดจบก็นึกถึงศพของลูกสาวจึงใช้ค้อนฟาดไม่ยั้งท่ามกลางเสียงโอดครวญของชายหนุ่มแสนละยำไม่นานบทสวดก็ดังขึ้นในเวลาเดิม ในตอนนี้ตีกำลังรู้สึกกระวนกระวายใจหลังจากเพื่อนทั้งสี่หายไปแบบปริศนาตีจึงอยากมาพบกับชายคนหนึ่งที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของชายหนุ่ม
เฮียฟง ผมจะพาเพื่อนเข้าลัทธิ แต่ว่าตอนนี้เพื่อนผมหายไปแล้วหรือว่าเฮียได้เอามันเข้าลัทธิแล้วหรือยัง <laughs> อาเต ลือทำทุกอย่างได้ดีมากอั๊วขอบใจลือนะ ตอนนี้เพื่อนๆของลือน่ะได้เข้าลัทธิหมดแล้ว แต่เพื่อนผมหายตัวไปกันทุกคนเลยนะครับ เฮียเอาเข้ายังไงอะ แม่ หยุดพวกหยุดพวกเลย เพื่อนของลืออยู่นี่แล้ว
ตียืนมองด้วยความรู้สึกประหม่าส่วนเฮียฟงได้ดึงผ้าคลุมบางอย่างออกภาพตรงหน้าทำตีแทบอาเจียนเพราะหัวของเพื่อนทุกคนถูกแช่ดองอยู่ในโหล และมียันติดอยู่ที่ฝาตีกัดปากแน่นเพื่อไม่ให้ตัวเองแสดงอาการตกใจและเสียใจ
อาติเอ้ยว่ามีเพื่อนเร็วๆก็ให้อาติพามาอีกนะลัทธิของเราจะได้เอาหัวของมันมาล้างบาปเอากายของมันมาบูชายันเราจะได้ช่วยโลกให้พ้นจากวิบากกรรมได้ ครับครับเฮียพาผมขอตัวก่อนนะครับพอดีว่าจะลงไปนอนพักแล้วครับ ได้เลยอาติเอ้ยยังไงอ้วก็ขอบใจเลือมากๆนะ
ตีมองเจ้าของอพาร์ตเมนต์ที่กำลังยืนยิ้มอยู่เขารีบเดินออกมาจากห้องของฟงทั้งน้ำตา คืนที่ผ่านมาตีไม่นอนที่อพาร์ตเมนต์แต่เลือกนอนกับแฟนตียอมรับว่าตนเองได้เข้าลัทธิกับเฮียฟงเพราะคิดว่าจะล้างบาปกรรมที่ตนเองทำได้ ตนกับเพื่อนได้สร้างเวรสร้างกรรมมาเยอะมากเลยคิดว่าจะดึงเพื่อนเข้าลัทธินี้เพื่อล้างบาปแต่ไม่คิดเลยว่าลัทธินี้จะฆ่าคนมาบูชายัญและไม่คิดอีกว่าเพื่อนๆจะถูกนำมาทำพิธีตอนเช้าตีเลยเลือกปลอมตัวเพื่อเข้ามาเก็บของ
ขอให้ฉันกลับมาแบบปลอดภัยด้วยเถอะฉันยังไม่อยากตายถ้าฉันรอดแล้วก็ขากลับฉันจะแวะมาแจ้งความ
ตียกมือขอเจ้าป่าเจ้าเขาแถวนั้นก่อนจะก้าวเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ ระหว่างที่ตีเก็บของประตูห้องก็ถูกไขเข้ามาเพราะเฮียฟงได้ไหวตัวทัน
จะรีบไปไหนเหรออาเต ไม่อยู่แล้วเว้ยลัทธิโรคจิตบ้าๆนี่มันไม่ได้ช่วยคนเลยนี่นามันคือลัทธิประหลาด
ไฟในห้องดับลงตีรีบวิ่งหวังจะออกจากห้องแต่ทว่าประตูห้องด้านนอกกลับถูกดันไม่ให้เปิดออกมา
น่างั้นอาเต ก็ไปเป็นของบูชาให้พวกเราก่อนสิ ไม่ไม่อย่าทำนะเว้ย
สิ้นเสียงของตีประแจก็ถูกฟาดเข้าที่หัวของตีย้ำๆจนร่างของเขาแน่นิ่งไป เมื่อได้ของทำพิธีเฮียฟงเจอิงหลุงอี้และไม้ รวมถึงคิงและผิงกำลังช่วยกันทำเครื่องบูชายัญ
อยากรู้หรือเปล่าว่าเด็กคนนี้น่ะมันทำให้บาปกรรมอะไรมาว่าถึงต้องทำพิธีล้างบาป
ไม่ทราบค่ะท่าน
นางเด็กที่ชื่อชบามันเคยลงให้รุ่นน้องมาหาพวกอาเตแล้วให้อภัยทำไม่ดีมีไรและสุดท้ายก็ถ่ายคลิปเอามาขายให้รุ่นน้องเด็กคนนั้นอับอายจนฆ่าตัวตายส่วนอ้วก็เจอกับอาเตที่หน้ามหาลัยได้ชักชวนเข้าลัทธิของพวกเราแต่ว่าอาเตก็เลือกหักหลังลัทธิของเราอย่างนั้นก็เอามาทำของบูชาเลยก็แล้วกัน
ทุกคนในห้องต่างเชิดชูเฮียฟงให้ทำพิธีบูชายัญและพิธีล้างบาปในห้องชั้นบนสุดของอพาร์ตเมนต์แห่งนี้
เฮียระวังปัดโดนเทียนด้วยนะคะ
ระหว่างเริ่มพิธีอิงได้เอ่ยเตือนหัวหน้าลัทธิอย่างเฮียฟงก่อนเสียงบทสวดจะดังระงมขึ้นแต่ทว่าจังหวะนั้นมือของเฮียฟงดันไปปัดโดนเทียนล้มลงไฟไปโดนสายไฟเข้าจึงทำให้ลุกลามเกิดไฟไหม้ขึ้น
เอ้ยเอ้ยเอ้ยรีบเอาน้ำมาดับซิเร็วๆมาดับเร็ว
ต่อให้ร้องตะโกนจนคอแตกก็สายไปเสียแล้วไฟลุกลามทั้งตึกอย่างรวดเร็วนักดับเพลิงนักข่าวได้รวมตัวมายืนออกันอยู่ที่หน้าอพาร์ตเมนต์เพื่อรายงานข่าวเกี่ยวกับตึกที่ไหม้แบบไม่มีชิ้นดี ท้ายสุดแล้วคนในตึกก็รอดมาแค่บางคนบางคนก็หายสาบสูญไปตลอดกาล